สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี สองเลยนะคะ หลังจากการแข่งขัน A E I O U หยุดนะคะ เออเสร็จ <laughs> เราก็จะทำการนะคะทำกิจกรรมต่อไปค่ะ นั่นก็คือ แกะขนมน้ำตาลนะคะ เออกรรมการก้าวตอนนี้ยังไม่อยู่นะคะ ก็เราก็เลยต้องมาทำเองนะคะ ซึ่งเชียร์ก็เป็นผู้คุมเหมือนกันนะคะ ในในด่านนี้น้องเชียร์เป็นผู้คุมเนาะ ก็นี่นะคะดูนี่นะ นี่ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะอ่าเดี๋ยวนี้เราจะมาทำขนมน้ำตาลดูนะคะ แล้วก็เอาไปลงไฟข้างล่างนะคะ นี่คือเราเตรียมเตาแก๊สไว้เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ อย่างแรกเลย เราต้องตักน้ำตาลไปสองช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะมันก็ต้องมีน้ำไม่งั้นมันจะแห้ง
นี่นะคะ โต๊ะเดี๋ยวเราต้องทำให้น้ำตาลละลายนะคะ
เดี๋ยวมันจะแห้งเร็วๆรีบเร็วๆ
ต้องทำสี่คนไหมไม่สามเพราะว่าน้องเชลน้องเชลไม่ได้แข่ง
สองช้อนโต๊ะเสร็จแล้วสองนาทีคน
ทีนี้ ทีนี้เราก็ต้องรอให้มัน ละลายนะคะ
เดี๋ยวมันก็ไหม้เพราะมันมันไม่มีน้ำมีน้ำแบบต้องใส่น้ำไหม
ใส่น้ำอีกนิดนึงก็ได้
เอา เออ ต้องใส่น้ำมันเด็กไม่ได้ เดี๋ยวมันติดข้นกระทะ อ่ะเดี๋ยวมาหา พอไหม
พอค่ะ
อ่ะคนสิคะเดี๋ยวมันติดกระทะคน คนไปเลยคนที่น้ำอ่ะน้ำคนใส่ด้วยสิ
นี่นะคะเรา
เดี๋ยวมันติดกระทะ
อ่า
ทำน้ำตาลให้ละลายน้ำตาลเขี่ยลงไปในน้ำ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวไหม้ค่ะเสร็จแล้วทำไง น้ำตาลน้อยทำแบบเนี้ย
ให้น้ำตาลละลายนะคะ
เขี่ย
อ่ะทีนี้เอ่อเดี๋ยวอาม่ามาคนให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูต้องทำอย่างอื่นรอระหว่างมันรอละลายไปก่อน เนี่ยมันยังมีบางบางอันที่ยังไม่ละลายที่มันรวมกัน โอเคนะคะ
นี่นี่มาแล้วทำไงนี่เวลาคนเวลานั่นเขาต้องให้คน
ระหว่าง โอเคอย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เอาเราก็เอาอันนี้มานะคะไม่ได้มันต้องไม่มีน้ำอันนี้ต้องห้ามมีน้ำแต่มีน้ำอันนี้ไม่มีน้ำต้องเทน้ำทิ้ง
ใช้ได้ยัง
เราก็ต้องเอาน้ำตาลนะคะมาเทใส่นี้ น้อยจัง
แค่นี้ก็พอแล้วจะเอามาแล้วให้ใครใครกินเนี่ย
เดี๋ยวเรารอให้มันละลายมากกว่านี้นะคะ อืมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เนี่ยเดี๋ยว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 มันจะเป็นรูปได้ไงวะดูแล้วงงง น้ำตาลมันไม่อันนี้ไปใส่ของข้างล่างมันใส่ให้มันแล้วมันจะ
อ่าร้อยมาไม่รู้หรอก ขนมน้ำตาลก็คือขนมน้ำตาลนะ ทีนี้เราก็ต้อง
เชียร์หน่อยดิ ขนมน้ำตาลถ้ากินอย่างเงี้ยกินน้ำตาลเปล่าๆไม่ดีเหรอ
เอาอะไร จับไม่ไร ตัวใหญ่ว่าเฉยเลยค่ะท่านผู้ชม โอเคนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราก็ต้องปั๊มเอา ซึ่ง เราจะต้อง อืม เอาอย่างอื่นมาทำแทน หาที่ปั๊ม เพราะฉะนั้นนะคะ จะต้องหาอะไรที่มัน สี่เหลี่ยมหรือไม่ก็วงกลม ทำยังไง อืม นี่ขนมน้ำตาลเริ่มแข็งแล้วค่ะท่านผู้ชม เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแข็งแล้ว นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดังก๊อกแก๊กแก๊กอยู่ นี่เริ่มแข็งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลองแคะดู อ่ะก็อาจจะมีเหลวๆนิดนึง เดี๋ยวต้องรออีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะต้องหาที่ปั๊มเอาอะค่ะทุกคน ทำ <laughs> ยังไงดี อืมเอ๊ะ เดี๋ยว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  นี่ใหญ่ไม่ใช่ดิล้างก่อนแล้วค่อย เราจะเอาไปล้างสักครู่นึงนะคะ นี่เลย ทีนี้เราก็เอาไปล้าง
ผ้าสีส้มมาเช็ดง่ายๆกว่า ผ้าที่ติดใจ
แข็งไหม เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยใช้ไม้เซ็ตเชน้ำเป็นรอยเอาแล้วกันเนาะเดี๋ยวล้างให้สะอาดแล้วค่อยเอามาไว้ ถ้างั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปต่อที่เราทำขนมน้ำตาลทั้งหมดสามชิ้นเสร็จนะคะเหลืออีกสองชิ้นเหลืออีกสองชิ้น ไปไปเหลืออีกสองชิ้น นี่นาเดี๋ยวก่อน ทุกคนคะตอนนี้มันละลายแล้วค่ะทุกคนดูสิ นี่เห็นไหมเห็นไหม ซึมเอานะคะเอาโต๊ะซึมเอาเลยมันง่าย โอเคพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ปิดปิดปิด ทีนี้ก็รอให้ไฟมันเผาๆลงนิดนึง ก็ตักมันขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามา มาเลยมาเลย
รอนะทีนี้
ปิดหม้อแล้วใช่ไหมพี่เพชร
อืม